กระซิบบอกเราขอนำเสนอรถกระบะราคาหลักหมื่นกันบ้างนะคะ หลายท่านมองหารถกระบะไปวิ่งใช้งานกันนะคะ ไม่ว่าจะเป็นการเดินทาง การบรรทุก การขนของไปทำงานต่างจังหวัด ท่านก็สามารถจัดไปใช้กันได้นะคะ พื้นที่ใช้สอยกว้างๆค่ะ ด้านหลังบรรทุกได้ ในแคปก็นั่งได้หลายคนด้วยนะคะ รถยนต์คันนี้นะคะ Mitsubishi Triton สองจุดห้า จี แอล ค่ะ รถกระบะปีศูนย์เจ็ด รถสวย สภาพดี เครื่องแน่นๆ เกียร์ดี ช่วงล่างดี พร้อมขับใช้งานได้เลยนะคะ ราคาสุดคุ้มค่ะ ราคาคันนี้เพียง เก้าหมื่นเก้าพัน บาทเท่านั้นค่ะทุกท่าน รถเกียร์ธรรมดานะคะ เลขไมล์ หนึ่งแสนสี่หมื่นเก้าพัน กิโลเมตร มีเอกสารครบด้วยค่ะ พร้อมโอนได้เลยนะคะ เก้าหมื่นเก้าพัน บาททุกท่าน ราคาถูกๆเล้าๆ สนใจมองหาอยู่ สนใจไปดูตัวจริงกันได้นะคะ มีเบอร์โทรผู้ขายอยู่ใต้คลิป โทรคุยติดต่อนัดหมายล่วงหน้า อัปเดตสถานะก่อน และไปทดลองขับด้วยตนเองได้เลย สวัสดีค่ะ